ว่า ได้ผล เป็นที่น่าประทับใจครับ ผมก็ลองใส่พืชผักมีกล้วยมีชะอม แล้วก็แก้วมังกร ก็รู้สึกว่าได้ผล ทันใจดีครับ
ทันใจดีกี่วันนะที่ใส่
ครับ และ ใส่ไปประมาณสัก2 อาทิตย์ครับ
คำว่าทันใจของพ่อนี่หมายถึงว่าทันใจแบบไหนล่ะคะ
มันงามฮะมันงามขึ้น
ใน
ต่อก่อนนั้นมันรู้สึกเหลืองๆ
อะไรคะที่เหลืองเนี่ยคือ
ใช้ ใบเหลืองๆชะอมครับ
ไม่ใช่อะไรคะชะอมหรืออะไรคะ ต้นชะอม
ครับ
ชะอมมีใบสีเหลือง
รวมทั้งแก้วมังกรนี่ก็เหลือง
แล้วได้ยินมาว่าแก้วมังกรเนี่ยคือออกลูกมาแล้วมันเป็นยังไงนะได้ยินไม่ชัดอยากจะได้ยินจากปากของพ่อซึ่งเป็นเจ้าของสวนเองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ลูกมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วมีความรสชาติหวานขึ้น ครับ
ได้ยินว่าก้านมันก็แข็งแรงขึ้น
ครับ
แล้ว
เถามันก็ใหญ่ขึ้น
เถามันก็ใหญ่ขึ้น
ครับ
นี่คือถามจริงๆว่าเป็นเกษตรกรก็เป็นเกษตรกรดีเด่นเนี่ยแล้วเรามีความประทับใจกับมันยังไงในส่วนของปุ๋ยที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ก็รู้สึกว่า ไม่แพง
ราคาก็คือหมายถึงว่าสามารถแตะต้องได้
ครับ ครับ
อะไรนะคะแล้วก็คือมันเป็นระยะเวลาอันสั้น
ครับ
ใช้ช่วงสั้นสำหรับของการเห็นผล
พืชผักของพืชผัก
ทีนี้คือก่อนหน้านั้นนะที่ทางพ่อเองได้ใช้ปุ๋ยมาตลอดเนี่ย คือยิ่งเป็นเกษตรกรดีเด่นเนี่ยมันต้องใช้มาหลากหลายชนิดเลยเนี่ย
ครับ
เรามีความรู้สึก ยังไงฮะกับปุ๋ยที่เราทำไมถึงเปลี่ยนมาใช้ดอกคูณเนี่ยแสดงว่าคือก่อนหน้านั้นเราต้องไม่ประทับใจปุ๋ย
ก็ปุ๋ยยี่ห้ออื่นมันมีปลอมปนมากันมาเยอะก็เลยลองอยากจะเปลี่ยนใช้ดู
ค่ะ
ครับ
แล้วพ่อเชื่อไงคะว่าปุ๋ยดอกคูณมันจะไม่ปลอมแล้วมันจะเห็นผลกับเราทำไมถึงกล้าล่ะคะ
ก็ใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันต้นไม้มันงามขึ้น
แล้วทำไมถึงกล้าใส่ล่ะคะไม่กลัวเป็นปุ๋ยปลอมเหรอคะ
แล้ว ก็ ทดลองดูฮะ
คุณลองดู
ถ้ามันปลอมมันก็คงไม่งาม
อ๋อทีนี้คือจากการนำชักนำของใครอะคะ
ของ ลูกสาวครับ
ลูกสาว
ครับ
เดี๋ยวดูหน้าลูกสาวอันสวยๆหน่อยสิคะ <laughs> ต้องมาถามลูกสาวต่อว่าแล้วทำไมลูกสาวถึงเชื่อว่าปุ๋ยมันมีคุณภาพถึงได้เอามาให้พ่อใช้เพราะอะไร
มั่นใจในผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ตัวหินแร่น้ำร้อนได้ศึกษามาบ้างแล้วค่ะ ว่าตัวหินแร่น้ำร้อนเนี่ยให้แร่ธาตุอะไรกับตัวพืชบ้าง แล้วเขานำตัวหินแร่น้ำร้อนเนี่ยมาผลิตปุ๋ยนะคะ ทีแรกก็ไม่เชื่อเพราะเมื่อก่อนหน้านี้ได้ทำปุ๋ยของยี่ห้อหนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่า
ตามต้นก็ออก
ปุ๋ยยี่ห้อที่ทำอยู่เนี่ยค่า OM ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ลูกค้าที่ใช้ไปแล้วเนี่ย มีผลตอบกลับมาว่ามันไม่งามเท่าที่ควรนะคะ หลังจากที่เอาปุ๋ยยี่ห้อที่ขายก่อนอยู่หน้านี้นะคะ ไปให้ลูกค้าใช้ แล้วก็ไปตามเก็บเคสโดยที่เอาปุ๋ยดอกคูณเนี่ยไปให้ลูกค้าใช้อีกรอบนึง ปรากฏว่า ลูกค้าหรือชาวสวนเนี่ยบอกว่าใช้ของตัวดอกคูณเนี่ยเห็นผลไวกว่า แล้วก็มีคุณภาพที่ชัดเจนกว่านะคะ แล้วก็เลยมั่นใจลองเอามาให้พ่อใช้ค่ะ
แล้วพ่อคิดว่าจะบอกกับเพื่อนบ้านหรือเกษตรกรอื่นๆต่อไปไหมคะเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยดอกคูณเราเนี่ยค่ะ
ครับก็มีคนมาขี่รถผ่านสวนเนี่ยเขาก็แวะถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรผมก็ได้แนะนำเขาไปแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้ทดลองใช้
อืม ค่ะก็ยังบอกอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าความเชื่อหรือไม่เชื่อเอาไว้บนหิ้งความจริงเราต้องพิสูจน์เพราะต้นไม้มันโกหกเราไม่ได้นี่อยากจะบอกพ่อว่าพ่ออยากจะบอกกับเกษตรกรยังไงคะในฐานะที่เป็นเกษตรกรดีเด่นนะคะว่าเรื่องของการใช้ปุ๋ยก็ดีเรื่องของการใช้อินทรีย์เรื่องของการช่วยกันลดภาวะโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่ออยากจะบอกกับ เกษตร เพื่อนๆเรายังไงอะคะ
ก็ ชาวสวนนี่ก็ใช้ปุ๋ยเคมีกันมาเยอะแล้วก็ทำให้รากเสียดินเสีย
ค่ะ อืม
ก็ควรจะหันมาใช้ อินทรีย์
ค่ะ
กันเยอะๆก็ดินจะได้ไม่เสีย
ค่ะ อืม
ต้นก็ยืดอายุได้
ค่ะ
อยู่นาน
ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้นะคะคือเป็นเรื่องที่ฮอตมากของโลกเราก็คือเรื่องของโลกร้อนเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มีปัญหาเนื่องจากดอกคูณอีกนะคะก็คือว่าเขาจะลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลงในปีต่อไปก็คือทำให้เขาลดต้นทุน ในการใช้ปุ๋ยลงแล้วก็เพิ่มผลผลิตขึ้น ทีนี้วันนี้พ่อมั่นใจกับปุ๋ยดอกคูณขนาดไหนคะกับการที่มีสวนทั้งหมดเนี่ย สวนทุเรียนทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ก็มั่นใจคิดว่าก็ คงจะดีขึ้นนะฮะปีต่อๆไปก็
ค่ะ
คงจะ
กล้าเสี่ยงนะคะเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ดีนี่คือ1
ครับคงจะต้อง
ปีมันหายไปเลยนะคะ
ครับ ก็ มาถึงขั้นนี้แล้วทดลองเมื่อได้เห็นมากับตาแล้วก็ใช้แน่ครับ
มันร้อน ตอนนี้คือก่อนที่จะใส่กล้วยเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะพ่อ
เอาตอนนี้ก็ได้ ลง
มันเป็นยังไงนะคะเนี่ยคือหมายถึงว่า
คือใบมันเล็กเรียวแล้วลำต้นมันก็ไม่อวบไม่ขยายขึ้น
ใบเล็กเรียวหมายถึงว่าเหมือนใบที่ตัดทิ้งอย่างนี้เหรอคะ
คือ ใบมันเล็กเรียว ครับใบเล็กเรียวใบมันไม่กว้างใหญ่เหมือนใส่บัวใส่คูณเนี่ย
อ่าฮะแล้วก่อนหน้านั้นน่ะคือพ่อบอกเลยว่าพ่อใส่ปุ๋ยอะไรอยู่อะค่ะ
ใช้บัวทิพย์
เหรอแล้วมันเป็นยังไงอะคะคือมันต่างกันยังไงอะคะมันแตกต่าง
ก็ มันไม่เตื้องมันไม่กระเตื้องมันไม่โตมันไม่แตกหน่อมันไม่
อ๋อแล้วใส่ปุ๋ยดอกคูณไปกี่วันนะคะมันถึงได้แบบใบ
ประมาณ 2 อาทิตย์นะรู้สึกว่าใบที่มันออกมาเนี่ยมันกว้างขึ้นมันยาวขึ้น
เขียว โอ้โหแต่ใบสวยงามเงาเป็นเงามากเลยนะคะเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
โอ้โห
แล้วลำต้นนี้อวบขาว
อืม
ครับ
คือเรามองเห็นความสมบูรณ์ของลำต้นได้ประทับใจเนาะ
ครับ
อืมซึ่งคืออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะใส่ได้เฉพาะ ทุเรียนหรือชะอม มันก็สามารถใส่ได้ตลอดแล้วก่อนหน้านั้นน่ะคือปุ๋ยเนี่ยดินแปลงเนี่ยใช้อินทรีย์มั่งหรือเปล่า
ไม่เคยใช้เลยใช้แต่เคมี
ใช้แต่เคมีมาตลอดเลย
ครับ
ปีหนึ่งนี่คือใช้เคมีประมาณเท่าไหร่คะเนี่ยกี่ครั้ง
ใช้เคปีหนึ่งใช้เคมี2 ครั้งฮะช่วง
โอ้ปีหนึ่ง
บำรุงลูกกับ
3-4 ครั้ง
ฟื้นฟูสภาพต้น
โอ้โห แนวร่วมบอกปีหนึ่ง 3-4 ครั้งค่ะคุณผู้ชมขาเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดพื้นดินใช้เคมีถึง 3-4 ครั้งนี่ต้องบอกว่า
ต้นยางเนี่ยดินนี่รู้สึกว่าดินเสียมากเลยไถขึ้นมาเปรี้ยวเลยครับ
อ๋อตรงนี้เป็นยางเหรอคะ
เป็นป่ายางมาก่อนเลยโค่นยางปลูกทุเรียน้
โอ
เพราะใส่เคมีมาเยอะ
ใส่เคมีมาเยอะปีใส่ยางเนี่ยปีหนึ่ง2 ครั้ง2 ครั้ง
เพราะว่าคือจากที่เราสัมภาษณ์กับหลายๆท่านที่เป็นเกษตรกรมืออาชีพเลยนะคะเขาบอกว่าเขาขุดลึกลงไป80 เซนเนี่ยยังเจอสารไกลโฟเซตรู้ได้ไงคะว่าดินมันเสีย
คือ มันเหม็นเปรี้ยวอะฮะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันเป็นกรดครับ
โอ้โห แล้วก็เราก็ไม่รู้นะวันนี้ก็คือเปลี่ยนใจมาใช้ดอกคูณแล้วก็ไม่รู้นะเขาจะเจอของปลอมหรือเปล่าก็ว่ากันต่อไปเพราะว่าดอกคูณก็คืออยู่ระยองนี่แหละแล้วเราก็
ไม่รู้จะ
ต้องให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เราว่าปุ๋ยเราจะมีคุณภาพขนาดไหนแต่วันนี้คือคุณพ่อประทับใจในทุกอย่างของพืชที่ได้ใส่ไป